ฟังด่วนนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย คุณนวลพรรณ ล่ำซำและสภากรรมการยุคใหม่ ไม่ขอรับเงินเดือนแม้แต่บาทเดียว ประธานสโมสรไทยลีกT1และT2 T3 กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่หลังจากงบประมาณอนุมัติจำนวน 45 ล้านบาท เพื่อบำรุงทีมสโมสรฟุตบอล มาโน่ โพกิ้ง อดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย กลายเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะมานั่งตำแหน่งกุนซือสลังงอ FC ทั้งหมดติดตามได้ในหนองจานวิจารณ์บอล สวัสดีครับหนองจานวิจารณ์บอลนะครับ วันนี้มีข่าวที่ดีๆ ข่าวน่ายินดีสำหรับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย คุณนวลพรรณ ล่ำซำนะครับ ยืนยันครับกับสภากรรมการยุคใหม่ ไม่ขอรับเงินเดือน อาสาเข้ามาบริหารฟุตบอลไทยให้เดินหน้าต่อไปนะครับ มาดามแป้งครับคุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว หลังประชุมสภากรรมการประจำเดือนมีนาคม และเป็นการประชุมสภากรรมการครั้งแรกในยุคของมาดามแป้งนะครับ โดยนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เผยถึงประเด็นไม่รับเงินเดือนว่าขอบคุณที่ถามประเด็นนี้นะคะ เรื่องการเป็นสภากรรมการชุดที่แป้งเข้ามาทั้ง 19 คน เรามีความตั้งใจจริงที่จะทำงานดังนั้น เพื่อให้เป็นความสบายใจของสภากรรมการ ซึ่งเราเข้ามารับงานตรงนี้ ได้มีการพูดคุยกันว่าชุดเราจะไม่มีการรับเงินเดือนเลยนะตั้งแต่นายกสมาคมไปจนถึงอุปนายกทุกคน จะไม่มีการรับเงินเดือนแม้แต่บาทเดียว โอ้โหครับก็เป็นข่าวที่น่าชื่นชมนะครับน่ายกย่องครับสำหรับสภากรรมการชุดนี้นะครับ รวมถึงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งไม่ขอรับเงินเดือนนะครับ ไม่ขอรับเงินเดือนรวมทั้งอุปนายกและก็ทีมงานทุกท่านนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้ทุ่มเทเสียสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ให้กับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเรานะครับ เพื่อให้ฟุตบอลไทยของเรานั้นได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่พัฒนาจริง ๆ นะครับ ส่วนข่าวประเด็นถัดมาครับ คุณมิติติยะไพรัตน์นะครับ ประธานสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด และหนึ่งในสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ออกมายอมรับนะครับ และกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ หลังจากที่มาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้น ได้ขออนุมัติจำนวนเงิน 40.5 ล้านบาท เพื่อนำไปจ่ายให้กับเหล่าบรรดาทีมในศึกลีก 2 และไทยลีก 3 โดยจากทีมไทยลีก 3 ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้อนุมัติเงินสนับสนุนงวดที่ 2-4 นะครับ ครบจำนวน 72 ทีม ทีมละ 375,000 บาท รวมเป็นเงิน 27 ล้านบาทนะครับ ขณะที่ทีมจากไทยลีก 2 อนุมัติเงินสนับสนุนงวดที่ 2-3 นะครับจำนวน 18 ทีม ทีมละ 750,000 บาทนะครับ รวมเป็นเงิน 13 ล้าน5แสนบาท ล่าสุดบิ๊กอันนะครับออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวหลังจากที่ ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นอนุมัติเงินส่วนนี้ว่าวันนี้เป็นการประชุมสภากรรมการครั้งแรกที่พี่แป้งเป็นนายกสมาคม สิ่งที่ผมรู้สึกและรู้สึกประทับใจมากคือความรวดเร็วในการทำงาน ความโปร่งใสในการนำข้อมูลทุกอย่างมาวางบนโต๊ะ และที่สำคัญคือการเปิดรับฟังความคิดเห็น ที่สภากรรมการได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เราได้เห็นปัญหา เราได้รับฟังข้อเท็จจริง จำนวนตัวเลขทั้งรายรับรายจ่าย รวมไปถึงเงินคงเหลือในแต่ละบัญชีทั้งของสมาคมและบริษัทไทยลีก เราได้รับรู้สัญญาของคู่สัญญาของสมาคมไทยลีก เนื้อหาของสัญญาเป็นอย่างไร ปัญหาคืออะไร หักค่าหัวคิวเท่าไหร่ โดยท่านนายกสมาคมนวลพรรณ ล่ำซำได้นำมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา โดยเฉพาะตัวเลขในบัญชีที่คงเหลือเงินอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็เป็นการนำเสนอของนายกสมาคมคุณนวลพรรณที่ได้ขออนุมัติในที่ประชุมถึงการขออนุมัติให้นำเงินออกมาจ่ายให้กับสโมสรในระดับ T2 และ T3 จำนวน 40.5 ล้านบาท ในแวบแรกที่ท่านนายกได้นำเสนอตัวเลข 40.5 ล้านบาท และขออนุมัติสั่งจ่าย ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะนี่คือหยาดเหงื่อของทุกทีม ประธานสโมสร นักเตะ สตาฟ คนดูที่ถูกหมางเมินมานาน ในที่สุดทุกทีมก็ได้รับสักที นอกจากนี้อาจจะยังมีหลายเรื่องที่กำลังอยู่ในช่วงพิจารณา ดังนั้น ผมจึงขอเล่าคร่าวๆเท่านี้ก่อน ผมขอขอบพระคุณท่านนายกนวลพรรณ ล่ำซำที่ได้เล็งเห็นทุกหยาดเหงื่อของคนฟุตบอลมีค่าเป็นลำดับแรก ซึ่งซึ้งใจมากๆ 40.5 ล้านก้อนนี้จะช่วยต่อชีวิตอีกหลายร้อยชีวิตให้มีกำลังใจในการทำอาชีพฟุตบอลต่อไป รับรักฟุตบอลไทย ให้กำลังคนฟุตบอลไทย ทุกคนเอาใจสู้ไปด้วยกันครับ ข่าวต่อมาครับ สื่อมาเลเซียตีข่าวมาโน่ โพกิ้งนะครับ อดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย กลายเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะเข้ามานั่งกุนซือคนใหม่ของสลังงอ FC ทีมจากลีกสูงสุดของมาเลเซีย ในการสู้ศึกซีซั่นใหม่ เฮดโค้ชลูกครึ่งบราซิลเยอรมันกำลังว่างงานจากการคุมทีมนะครับ หลังจากแยกกับทีมชาติไทย และก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวกับเตรียมงานไปกับกุนซือคนใหม่ของฮองอันฮานอย สู้ศึกวีลีกเวียดนาม แต่ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่ตัดสินใจแต่งตั้งโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือชาวไทยเข้ามาคุมทัพในที่สุด ล่าสุดเฮดโค้ชอดีตเฮดโค้ชทรูแบงคอกยูไนเต็ดและทีมชาติไทยที่กำลังมองหาสโมสรใหม่ และมีชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะเข้ามาคุมทัพแทนตันเซงโฮที่แยกไปคุมทีมโปลิศเทโร สู้ศึกไทยลีก 2023/2024 2024 ทั้งนี้สลังงอ FC ปัจจุบันกำลังเก็บตัวปรีซีซั่นอยู่ที่ประเทศไทยก่อนเตรียมสู้ศึกซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับผลงานของสลังงอ FC ในซีซั่นที่ผ่านมาจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ของศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกโดยมีทั้งหมด 61 คะแนนนะครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารฟุตบอลนะครับที่นำมาฝากทุกท่านนะครับคิดเห็นเช่นไรนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ